เจ้าโทรมาจังไดก่อนนี่
ก็ก็ว่าจะเจ้าติดต่อให้เออเดี๋ยวจะหาให้ก็จะติดต่อให้ให้เที่ยง
บ่ บ่แม่นคือคือเว้าง่ายๆว่าเจ้าโทรมาหานี่คือสิ โทรมาเพื่อหยังก็ให้หาผัวให้บ่ติ
ให้ติดติดต่อให้แน่คนนั้นที่เขาอยู่สูตรหรือมานี่ไงนี่นะ
อ๋อคือประมาณว่าไอ้คันคันมีผู้บ่าวโสดๆให้ข่อยติดต่อให้เจ้าจังซี่บ่
นั่นแหละ
โอ้เจ้าบ่ทันมีผัวตินี่หรือจั่งใดเนี่ย
มีตรงไหนอยู่บ้านนะเนอะอยู่บ้านนอนในเปลเนี่ยเนาะนอนเล่นในเปลเนี่ยไปไหน
เอาไปได้เบอร์มาจังไดนี่คือได้มาติดต่อมานี่คือมันบ่แม่นบริษัทจัดหาผัวเจ้าจังไดได้เบอร์มาแต่ไสก่อนนี่คือได้โทรมา
ก็อยู่ในแอปในแอปนั่นแหละมันอยู่ในแอปโทรศัพท์แหละมัน้
โอ เจ้าไปหาจากแอปมา
นั่นแหละนะแอปมาเลย
โอ้ยมาถูกต้องแล้วนี่ละบริษัทบริษัทจัดหาผัวนี่ละนี่ละเจ้าอยากได้แบบใดบัดนี้เอาเว้ามา ถามเจ้าซะก่อนเอามันต้องวิเคราะห์ก่อนเจ้าเป็นคนอายุเท่าใดเด้นี่
สามสอง
สามสิบสองบ่สูงไง
สูงเองสูงสูงสูงร้อยห้าสิบ
ไอ้มีหน้าอกบ่
มี
ตูดมีบ่
มีเลยเนาะตูด
อ๋อผ่านการแต่งงานมายัง
ยัง
ว้ายอยู่มาจักปีสามสองปีบ่แม่นตันเบิดแล้วบ่
ว่าให้มันตันไปซะ
ยังเหี่ยวได้อยู่แม่นบ่
แต่กี้เหี่ยวบ่อยเลยเนาะ
บ่
ขี้เหี่ยวบ่อยเองเนาะทุกวัน
โอ้เจ้าเหี่ยวออกอยู่เนาะ
ขี้เหี่ยวออกบ่อย
โอ้ยโทรมาถึงมองละลาสนาดเจ้าอยากได้ผัวแนวใดบัดนี้เอาผัวเจ้าเจ้าอยากต้องการแนวใดคนสูงหรือคนต่ำ
คนตาม
เจ้าอยากได้คนต่ำเอาเป็นหยังเจ้าอยากไปข่มเหงเขาซั่นบ่
ยิ้มไม่ต้องแค่เสมอบานี่ก็พอ
โอ้ซัมบา แล้วที่นี่เจ้าอยากได้คนขาวหรือคนดำ
ตำบา คนดำน่ะแหละไปไร
โอ้เจ้ามาของดำ แม่นบ่
ก็แม่นนั่นแหละ
โอ้มักของดำมักอายุเท่าใดบัดนี้ผู้ชายเนี่ยอายุเท่าใด
สี่สิบห้าก็ได้อย่างดี
โอ้เจ้ามักผู้เฒ่า
ก็ไม่เห็นจะไรก็ให้จะอายุมากให้จะพอดูแลได้ดูแล
มันบ่แม่นจังซั่นได้ตอนมองนี่น่ะรับหาผัวนี่ผัวค่อนข้างที่จะเซ็กจัดแท้ได้ คือเจ้ารับเขาได้บ่คันแม่นเขาได้คือละเทื่อสองเทื่อเจ้าสิรับเขาได้บ่
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อ
บ่ได้ซื้อล่ะแต่ว่าคันผัวคนนี่เขาแบบเขาดูแท้ได้เฮ็ดคือละเทื่อสองเทื่อพุ่นเจ้าสิรับเขาได้บ่
ชื่ออะไรบอกมา
บ่ทันมีซื้อห้วยก็ยังบ่ทันบอกซื้อ
โอ้เขาจะมาบอกชื่อให้นี่
บ่ แล้วที่นี่ เจ้าต้องการให้เขาแบบไงหรือว่าน้อยหรือว่าซ้ำใด เจ้าต้อง
ไม่น้อยแล้วนะ
เจ้าต้องการแบบใหญ่ๆบ่
แต่น้อยๆ
เฮ้ยเป็นหยังคือสิมักของน้อยเนี่ยนี่
แม่ลูกชายน้อยน้อยมักน้อยๆของน้อย
โอ้มักแบบ น้อยๆแบบพอขั้นพอขั้นขั้นนี่แม่นบ่ เอาไปแล้วบัดนี้เอา เอาจังไดโทรมา ให้คอยหาผัวให้โอ้ยมาถึงมอง <laughs> บริการรับหาผัวมีอยู่ในคอกนี่แหละครับขุนไก่นี่แหละมันรับเสื่องอยู่เลยเนี่ยเอา อย่าโทรมาใหม่เลยโทรมาใหม่ข่อยสิบอกเลยได้ว่าข่อยมีบ่ขุนไก่อยู่นี่เอา บริษัทรับหาผัวกู กูกุ้มใจ โอ้ยยังแปลกๆเนาะคู่มือนี่